สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเม้ามันคันปากนะครับอยู่กับผมนะฮะโชโอเมกาภพนะครับก็วันนี้ยังอยู่คนเดียวเช่นเดิมนะครับคุณแม่ยังไม่มาแล้วก็ไม่ต้องถามถึงกันนะครับเพราะว่าเขายังไม่กลับจากเวียดนามดูปากชัดๆครับว่าแม่อยู่เวียดนามยังไม่กลับมาเห็นถามกันแม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปเวียดนามยังไม่กลับมาน่าจะมาพรุ่งนี้มั้งนะฮะมั้งนะนะครับถ้าไม่มาพรุ่งนี้ก็คือไม่ให้ทำรายการแล้วนะฮะเดี๋ยวจะหาพิธีกรคนใหม่แล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าไม่มาทำงานนานจนเกินไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่อยู่กับเรามาโดยตลอดนะครับนี่เลยด้านหน้านี้นะฮะกับกาแฟปรุงสำเร็จนะฮะแน่นอนว่าดีมากตัวนี้อยากคุณท่องเอาไว้เลยมิลลี่คอฟฟี่มิลลี่คอฟฟี่และมิลลี่คอฟฟี่กล่องดำเคลือบทองแบบนี้เนี่ยโอ้โหสวยงามมากคุณผู้ชมนะฮะเป็นกาแฟสำหรับคุณที่อยากจะดูแลเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการที่มีผิวพรรณที่มันแบบว่าอาจจะเป็นส่วนเกินพุงหมาน้อยพุงห่วงยางหรือจะพุงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะตัวนี้จะช่วยคุณได้และใครมีปัญหาเรื่องของการกินไม่เลิกกินไม่ลากินไม่อิ่มซากะทีกินจุกกินจิกกินโน่นกินนี่กินนั่นทั้งวันทั้งคืนทำให้เราอ้วนได้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยเหมือนกันนะครับท่องไว้มิลลี่กาแฟครับทำไมตัวนี้ช่วยได้ขนาดนี้คุณผู้ชมเพราะว่ามีส่วนผสมหลักๆควบคุมน้ำหนักกว่าเจ็ดชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นใยอาหารจากทางด้านของหาข้าวโพดนะฮะหรือจะเป็นไซเลียมฮัสนะครับตัวนี้ทำให้อิ่มอิ่มนานเลยทำให้เราไม่ค่อยหิวไม่กินจุกจิกนะฮะและระบายดีขับถ่ายดีด้วยผลจากส้มแขกนะครับรวมไปถึงสารสกัดจากถั่วขาวดักจับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลเกี่ยวกับเรื่องของไขมันแล้วก็พวกแป้งอีกด้วยแล้วก็มีสาหร่ายสไปรูรีนากาแฟรสชาติเข้มข้นมากคุณผู้ชมใครสนใจวันนี้จัดไปเลยหนึ่งกล่องมีสิบสองซองพกง่ายสบายทานง่ายประหยัดนะว่าซื้อข้างนอกอะเอาง่ายๆซื้อข้างนอกมาอาจจะแพงซื้อเนี่ย ถูกราคาหลักร้อยนะฮะเอาราคายังไงฟังกันหนึ่งกล่องราคาเนี่ยนะฮะกล่องละสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรพิเศษเป็นโปรโมชั่นเซ็ตกู้หุ่นพังซื้อสองกล่องวันนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่สี่ร้อยสามสิบเก้าบาทแถมแก้วกาแฟฟรีไปอีกหนึ่งใบแล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นซื้อสามกล่องนะฮะในราคาเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นและคุณก็จะได้ฟรีแก้วกาแฟไปอีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันนะครับอ่าถ้าใครสนใจนะฮะโปรดีๆแบบนี้รีบโทรได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกนะครับหรือที่ไลน์แอดสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยคุณผู้ชมรวมไปถึงไปดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะฮะแล้วก็ TikTok ได้เลยของ Millie Coffee นั่นเองครับอ่ะคุณผู้ชมมาในช่วงนี้นะฮะเริ่มต้นกันที่คุณแอนนาดีกว่านะครับเมื่อวานเรายังเพิ่งอ่านข่าวไปนะว่าออกมาอัปเดตเรื่องของการแบบว่าคลินงคลินิกไม่จ้างงานต่อเนาะพอสุดท้ายล่าสุดนะเอามาเห็นภาพอีกทีนะฮะยายแอนนาเองไปนอนห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะครับป่วยหนักเลยนะครับคุณแอนนานะครับแอดมิด ไอ ซี ยู ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับแฟนคลับห่วงกันเป็นห่วงเลยเยอะเลยนะฮะว่าเอ้าเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยวันนี้เป็นอะไรซะแล้วเผยภาพคุณแอนนาวรินทร์อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับต้อง admit ด่วนครับโดยมีการนะฮะโพสต์นะฮะ Facebook ของคุณแอนนา ได้มีการโพสต์ภาพขณะนอนบนเตียงคนไข้ครับพร้อมเขียนข้อความบอกว่าอยู่ใน ไอ ซี ยู ก่อนนะคะหมอกลัวช็อกเมื่อคืนไข้สูง สี่สิบ หนาวสั่นความดันต่ำตัวร้อนหนาวสั่นทำให้เพื่อนๆแล้วก็แฟนๆเนี่ยเป็นห่วงกันอย่างมากเลยนะครับจากนั้นนะครับได้มีการโพสต์อัปเดตอาการเพิ่มเติมอีกว่าสรุปแล้วอาการคือติดเชื้อในกระแสเลือดนอน ไอ ซี ยู ไปก่อนดีขึ้นหมอถึงจะย้ายออกนะฮะเพราะว่ากลัวช็อกความดันตกอีกแล้วตัวเย็นไปหมดท่ามกลางแฟนๆก็ส่งกำลังใจไปอีกยกหนึ่งนะครับงานนี้เองเนี่ยนะฮะล่าสุดเองครับใน Facebook ของคุณแอนนาก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกแล้วนะฮะโพสต์ว่าแค่ใบมีดโกนหนวดเนี่ยขึ้นสนิมมาถึงวันนี้ที่ติดเชื้อซ้ำๆไม่จบอย่าเลียนแบบนะทิ้งได้ทิ้งอย่าเสียดายนะฮะก็อาจจะเกิดจากการแบบว่า ติดเชื้อเรื้อรังแล้วเชื้อเราเนี่ยพอติดอาการติดเชื้อในกระแสเลือดมันก็จะเป็นแบบว่ายาวนานนะขึ้นอยู่กับร่างกายของเราว่ามันจะ เป็นเป็นแบบสุขภาพแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเพราะบางคนอาจจะเป็นติดเชื้อบางคนอาจจะเป็นบาดทะยักอันนี้จากการที่แบบใช้ใบมีดโกนใช้อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของมีคมแล้วมันเกิดสนิมเนี่ยบาดทะยักอาจจะมาก่อนก็ได้และนำพาไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองนะครับอ่ะก็งานนี้เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ต้องส่งกำลังใจเนาะให้กับทางด้านของคุณแอนนาเนาะว่าอ่ะป่วยอีกแล้วนะครับเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เจอปัญหาชีวิตสารพัดนะครับแต่ว่าเรื่องของที่คุณแอนนาเตือนภัยว่าไอ้ใบมีดโกนที่ขึ้นสนิมบางคนไม่ชอบไงอ่าไม่ชอบเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ชอบบางคนไม่ชอบเปลี่ยนแบบก็เพิ่งใช้แบบโกนไปครั้งเดียวเองอ่ะวางไว้พอวางไว้ไอ้ที่น้ำเอยน้ำยาเอยไอ้โฟมอะไรเอยมันติดติดอยู่ไอ้ตรงใบมีดนะฮะเออโอมเป็นคนไม่ค่อยมีหนวดมีเคราแต่ว่าเราจะรู้ประสบการณ์เพราะโอมเคยที่จะเป็นบาดทะยักเกิดจากการที่ใช้ใบมีดโกนนี่แหละแต่ว่าไม่ได้โกนหนวดนะเออเราใช้ใบมีดโกนที่เป็นที่เขาไว้ตัดดินน้ำมันน่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมสมัยเรียนน่ะแล้วเราเผลอไปเชียดเนี่ยตรงนิ้วโป้ไอ้นิ้วชี้เนี่ยหมอก็บอกว่าเนี่ย ตอนนั้นน่ะคือเกิดการติดเชื้อแล้วเขาบอกอาจจะเป็นบาดทะยักก็ต้องฉีดยานะเพราะเขาบอกว่าใบมีดโกนมันไม่สะอาดเออแต่ว่าบางคนเนี่ยใบมีดโกนอาจจะราคาแพงก็จริงแต่ว่าไม่ยอมทำความสะอาดไอ้ตัวมีดไอ้ตัวด้ามจับมันอะเปลี่ยนแต่ใบอย่างเดียวอันนั้นก็ไม่ได้อันนั้นก็อันตรายเหมือนกันเพราะเวลาเราโกนหนวดโกนโกนโกนเข้าไปเราไม่รู้แล้วมันเลือดตรงไหนมันเลือดซิบออกตรงไหนมันมีรอยบาดรอยข่วนตรงไหนเราไม่รู้แต่ไอ้พวกนี้เชื้อมันเข้าไปนิดเดียวมันก็เข้าไปได้ติดเชื้อแป๊บเดียวเลยแต่บางคนมันไม่ได้ออกอาการเลยมันบางคนมันเริ่มสะสมสะสมพอร่างกายจุดพีคปุ๊บมันก็ป่วยอย่างคุณแอนนาเองเนี่ยก็บอกว่ารักษามาไม่รู้กี่ครั้งก็ยังไม่หายแสดงว่ารู้สาเหตุแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดมันรักษาไม่หายสักทีนะฮะอ่ะระวังไว้ด้วยและการเตือนภัยนะครับเอาคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยดีกว่านี่ไปดูนะครับคุณไอซ์ ปรีชญาครับเปิดภาพศิษย์เก่าสวสองนะครับหรือสตรีวิทยาสองเนี่ยนะฮะเพื่อนๆดาราแห่ชมกันเต็มเลยเป็นภาพที่หาดูยากพอสมควรเลยนะครับ วิวัฒนาการความสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับของนี่เลยนักแสดงสาวชื่อดังอย่างไอซ์ปรีชญานะฮะก็หลังเพิ่งผ่านมรสุมมาหนักหน่วงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเจออยู่นะครับจนแฟนๆเนี่ยพากันนะส่งกำลังใจให้รัวๆเลยล่าสุดเจ้าตัวออกมาแชร์ภาพย้อนวัยสมัยเป็นนักเรียนม.ปลายนี่โดยสาวไอซ์นะครับได้มีการโพสต์ภาพแคปชั่นระบุแบบนี้บอกว่าเกียรติคุณเราภูมิใจในนามนี้สวสองตรึงฤดีเด็กสวสองคนหนึ่งที่มาไกลมากวัยมัธยมปลายก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็แฮชแท็กสตรีวิทยาสองนะครับแล้วก็แฮชแท็ก วาย ทู เค นั่นเองหลังจากที่โพสต์ลงไปนั้นเนี่ยเหล่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคุณนิกกี้ณฉัตรคุณเบสชนิดาภานะฮะรวมถึงรุ่นพี่ที่ร่วมโรงเรียนอย่างคุณเมปธิดาหรือว่าคุณเมเฟื่องอารมณ์เนี่ยนะฮะที่คอมเมนต์ระบุว่าเราใฝ่ฝันสร้างชื่อเสียงสร้างคุณค่าสถาบันจากรุ่นพี่สวสองค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกภาพความน่ารักที่หาดูกันแบบว่าไม่ได้ง่ายๆนะฮะนอกจากเจ้าตัวจะเอามาลงเองนะครับแล้วก็ยังมีศิลปินหลายคนที่เป็นศิษย์ของสวสองหรือว่าสตรีวิทยาสองนั่นเองนะฮะก็อย่างที่คุณแม่เต่าเคยพูดแหละนะฮะสวยขึ้นมีความพัฒนาการมาไกลคุณนายเองก็บอกว่าสาวสวสองคนนี้มาไกลมากจากวัยมัธยมแล้วก็เริ่มเข้าสู่ในวงการบันเทิงจนมาสวยเสด็จเจ็ดย่านน้ำแบบนี้นะฮะส่วนเรื่องของมรสุมเรื่องของคดีเรื่องของปัญหาที่เกิดอยู่ตอนนี้ เราก็ต้องได้ให้อย่างเดียวก็คือให้กำลังใจกับไอซ์ ปรีชญาแค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะขอบคุณมิลลี่กาแฟด้วยนะครับกาแฟสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูแลเรื่องของน้ำหนักดูแลเรื่องของสัดส่วนมิลลี่กาแฟจัดการได้หมดเลยดักจับไขมันขับถ่ายดีเยี่ยมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญทานไปแล้วคุณอาจจะไม่หิวจุกหิวจิกคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ค่อยหิวเลยว่าพักนี้ทานกาแฟไปหนึ่งแก้วเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าอิ่มท้องทั้งวันเลยเพราะเขามีไซเรียมฮัทมีส้มแขกช่วยระบายมีถั่วขาวช่วยในการดักจับไขมันดักน้ำตาลดักแป้งและมีสาหร่ายสไปรูริน่าผสมอยู่ในนี้รสชาติกาแฟเข้มข้นดีเยี่ยมกว่าท้องตลาดทั่วไปพกพาง่ายหนึ่งกล่องมีสิบสองซองซื้อเลยจ้ามิลลี่กาแฟจัดไปเลยโปรวันนี้หนึ่งกล่องราคากล่องละสองร้อยสามสิบเก้าบาทแต่วันนี้โปรเซ็ตกู้หุ่นพังครับโปรพิเศษสองกล่องเหลือเพียงสี่ร้อยสามสิบเก้าเอากาแฟอ่ะไม่ใช่เอากาแฟสิเอาแก้วกาแฟไอ้นี่ในใบเนี้ยนะฮะไปอีกหนึ่งใบหรือจะเป็นโปรซื้อสามกล่องครับราคาเดิมพันกว่าบาทไม่ขายครับเหลือเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ฟรีแก้วกาแฟไปอีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันเลยถ้าใครสนใจกับมิลลี่กาแฟท่องไว้ครับกล่องดำๆกล่องดำทองแบบนี้ท่องไว้ให้ขึ้นใจมิลลี่กาแฟโทรเลยเบอร์นี้ครับศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกครับหรือที่ ไลน์ แอดนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยรวมไปถึง Facebook Fanpage และก็ TikTok ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับมิลลี่คอฟฟี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าคุณผู้ชมนะฮะเราไปดูสาวอิงฟ้าดีกว่านะครับใจดีใจดีนะฮะแบ่งเงินคอนเสิร์ตหลายแสนเหมือนกันมอบไปกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาชมกันช่วงหน้าพักเบรกครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ